สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาลองสร้างภาพด้วย Bing กันนะครับปกติแล้วเราก็จะสร้างภาพที่มันเป็นสีสันสวยงามในตัวอย่างตามนี้เลยนะครับในคลิปนี้ถ้าเราอยากได้ภาพแบบเส้นขาวดำล่ะนะครับเป็นภาพลายเส้นเนี่ย เราจะใช้คำสั่งอย่างไรนะครับแล้วก็ Bing จะสร้างภาพให้เราได้ไหมนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะครับ ผมก็จะเริ่มจากเข้ามาที่ Bing แล้วก็จะเริ่มพิมพ์พรอมตรงนี้นะครับ สมมติว่าผมอยากให้ Bing ทำการภาพวาดภาพนะครับเป็นภาพเหมือนนะครับผมก็จะพิมพ์คำว่าภาพเหมือน แล้วก็ของหญิงสาวนะครับขอเป็นภาพผู้หญิงก็แล้วกันจะได้สวยๆนะครับ ภาพเหมือนของหญิงสาวนะครับ ที่สร้างด้วยเส้น ที่สร้างด้วย อาการวาด เส้นก็แล้วกันนะครับวาดเส้นบางๆโอเคนะครับ วาดเส้นบางๆแล้วก็เป็นเส้นสีดำนะครับสีดำ อย่างต่อเนื่อง อย่างต่อเนื่อง บนพื้นหลังสีขาวนะครับ บนพื้นหลัง สีขาว นะครับ โอเคนะครับ ภาพเหมือนหญิงสาวที่สร้างด้วยการวาดเส้นบางๆนะครับสีดำแล้วก็วาดอย่างต่อเนื่องนะครับก็พื้นหลังให้เป็นสีขาวมันจะได้ชัดเวลาเป็นเส้นออกมานะครับเดี๋ยวมาดูว่างานศิลปะของ Bing จะได้เป็นอย่างไรนะครับแล้วเราก็กดสร้างกันเลยครับนี่นะครับ เดี๋ยวก็รอสักครู่นะครับนี่นะครับ ปัจจุบัน Bing ก็ฉลาดขึ้นเยอะนะครับเก่งขึ้นเยอะ แล้วก็สามารถที่จะรับพร้อมภาษาไทยนะครับก็คือเป็นพร้อมที่เข้าใจภาษาไทยนะครับนี่ครับ ภาพที่ออกมาแต่ละภาพนะครับนี่เราสามารถที่จะ ทำเป็นภาพเหมือนกับงานศิลปะนะครับสวยๆแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากได้รูปภาพอื่นที่ไม่ใช่รูปผู้หญิงสวยๆก็อาจจะเป็นรูปสัตว์รูปสถานที่รูปอุปกรณ์อะไรเงี้ยนะครับเราก็ลองไปปรับพร้อมกันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตในการใช้งาน Bing นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบงาน AI ในการสร้างภาพนะครับไปลองทำกันดูครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ